เมื่อตอนสัก 20 ปีที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นเห็นโอกาสทางการตลาดอะไร หรือว่ามันมีอะไรมาจุดประกาย มันมีพลังอะไรเกิดขึ้น หรือว่ามันเห็นช่องทางอะไรเกิดขึ้นคะ
คือต้องเรียนว่า เราทำสวนสนุกมานานมากทำตั้งแต่แดนเนรมิตดรีมเวิลด์แล้วทำในการทำสวนสนุกเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีโชว์ทำโชว์ด้วยเราก็มีรู้สึกเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
น่าจะทำโชว์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแดนเนรมิตนี่ลูกค้าไทยล้วนพอมาดรีมเวิลด์อีก step นึงมีลูกค้าต่างชาติตอนนั้นเรายังไม่รู้เราคิดว่าเราน่าจะทำได้โชว์ระดับโลกแบบง่ายๆก็บอกว่าไม่ยากขนาด
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ก็เลยเอาละนะตั้งใจเลยล่ะลูกค้าเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมดคือเป็นหลักนะคะไทยเนี่ยเป็นรองทำนองนี้ค่ะอย่างเรียกแรงบันดาลใจคืออาจจะเป็นเพราะเราทำโชว์ที่สวนสนุกมาอยู่เรื่อยๆเราก็เลยกล้าทำแล้วก็โชคดีอะค่ะดิฉันว่าทีมงานที่ดีแล้วก็อดทนกันที่จะมีความมุ่งมั่นวัตถุประสงค์เดียวกันที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ให้โชว์เราดีที่สุดในโลกโชว์หนึ่งนะคะ
หัวใจสำคัญของการดำเนินธุรกิจนี้ของการทำโชว์ของสยามนิรมิตหัวใจมันคืออะไรคะ
คุณภาพค่ะเราต้องรักษาคุณภาพมาตรฐานใช่ไหมคะความจริงเนี่ยเราเล่นวันละรอบเท่านั้นนะคะก็คือทุ่มครึ่ง
อืม
นักแสดงตอนอยู่ตอนกลางวันนี้ซ้อมแต่ว่าเนื่องจากอยู่กันแล้วทำกันแล้วก็ไม่ค่อยต้องทำอะไรนะคะพนักงานส่วนใหญ่ก็คือมีเวลาว่างค่อนข้างเยอะก็มีคนเคยบอกดิฉันว่าไปจ้างชั่วคราวมาทำตอนเย็นก็จะประหยัดกว่าเพราะว่า overhead มันก็เยอะเหมือนกันแต่ฉันก็ไม่กล้าถ้าเกิดว่าเขาไม่มาล่ะหรือเขาไม่มีคุณภาพ
อาค่ะ
ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงทำนองเนี้ยค่ะเราก็พยายามรักษามาตรฐานคุณภาพเอาไว้
อืม
ให้ได้
อืม
ที่เราเปิดมาค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมา ทางสยามนิรมิตผ่านวิกฤตที่เรียกว่าเป็นวิกฤตเศรษฐกิจมาแล้วสักกี่เรื่อง
ปรากฏก็จะมาเจออันแรกก็ปิดสนามบินจำได้ไหมคะยังไม่กี่ปีเลยเหลืองแดง แล้วก็มาเจอเลยน้ำท่วมกรุงเทพ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ยังไงก็สู้น้องโควิดไม่ได้ น้องโควิด
ผ่านอะไรมาเยอะแบบนี้แล้วรวมไปถึงโควิดซึ่งหนักที่สุดในตอนนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการดำเนินธุรกิจมีอะไรที่อยากจะเสนอแนะไหมคะ
เคยมีคนถามดิฉันแบบนี้ค่ะดิฉันก็บอกว่าโจทย์โควิดเนี่ย มันหนักหนาสากรรจ์ถ้าเปรียบเป็นข้อสอบเนี่ยดิฉันคิดว่ามันยากมากในการที่จะ
อืม
สอบผ่านรัฐบาลก็น่าเห็นใจใน มุมหนึ่งก็คือว่าสมมติมีลูกสองคนคนหนึ่งทางสาธารณสุขทางสาธารณสุขถ้ามองในมิตินั้นเขาก็ไม่อยากให้เชื้อกระจายไม่อยากให้คนเดินทางเยอะหรือเคลื่อนไหวเยอะแต่ในทางเศรษฐกิจมีลูกอีกคนนึงเขาก็เปิดเถอะเปิดเถอะอย่างเงี้ยค่ะมันยังไงมันก็ไม่ชนะค่ะนึกออกไหมคะเพียงแต่ว่าเราจะทุกคนจะพยายามควบคุมตัวเองให้เยอะได้ยังไงแล้วรัฐบาลก็ต้องพยายามจัดหา วัคซีนหรือการตรวจถ้าเกิดป่วยขึ้นมาเราจะทำ Home Isolation หรือ Community Isolation ได้อย่างไรเพื่อกันให้ผู้ที่ติดเชื้อไม่ไปที่อื่นเราจะเปิดประเทศเราพูดได้ค่ะเราเปิดประตูแต่จะมีใครเดินเข้าประตูหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงใช่ไหมคะมันก็ต้องแล้วแต่ว่าเขาประเมินเราอย่างไร นะถ้าเราตราบใดเรายังเป็นสีแดงอยู่คนกล้าเดินเข้ามาก็น่าจะน้อยอยู่
ถ้าอย่างนั้นให้กำลังใจแทนค่ะให้กำลังใจผู้ประกอบการให้กำลังใจคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวดีกว่าค่ะคุณตา
คงต้องบอกอย่างนี้ว่าเราทุกคนต้องปรับตัวถูกไหมคะปัญหาของดิฉันดิฉันปรับไม่ไหวเพราะว่าดิฉันอย่าเรียกว่าปรับไม่ไหวหาทางปรับไม่ได้เพราะว่าเราเนี่ยพึ่งนักท่องเที่ยวต่างประเทศ 100% นะ 90 95% เพราะฉะนั้นเนี่ยพอไม่ได้แล้วเราจะไปยังไงเราก็เลยปรับไม่ถูกต้องบอกว่าตลาดท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยก็คงเจออย่างดิฉันมาแต่ถึงไม่สะบักสะบอมเท่าดิฉันน่ะก็คงเจอมาพอสมควรถ้าเรามองย้อนไปเราของพวกคุณก็ผ่านมาได้
อืม
ดิฉันก็เชื่อว่าต่อไปนี้คุณก็อาจจะผ่านได้ก็ได้ขอให้มีความอดทน ดิฉันว่าหลักการสำคัญที่สุดก็คือต้องอดทนแล้วก็หวังมีความหวังที่ realistic คือเป็นไปได้ไม่ใช่หวังลมๆแล้งๆแล้วเราก็ต้องเตรียมว่าโอเค
อืม
scenario นี้ อย่างดีมันจะเป็นยังไง อย่างกลางเป็นยังไงอย่างร้ายเป็นไงเรารับได้ไหม
ค่ะ
คนก็จะไม่เหมือนกันนะคะไม่มีบางอาจแนะนำ
ค่ะ
ก็ขอให้กำลังใจทุกๆคนค่ะ